เอา สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวรถไถ เอา วันนี้พามาชมรถไถครับ L5018 เอา คันเดิม คันเดิม เหมือนเดิม หน้างานเสริมคันนา ลาวว่าเคลียร์หญ้าออกหญ้าป่องก็เด้อ ลาวบอก หน้างาน ยังบ่ได้ถามเพิ่นราคาเพิ่นก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวสิถามเพิ่นดอกราคาลาวเฮ็ดเท่าใด โอ้ ดิ ดันง่ายแล้ววะ ทำตอนเที่ยงเหมือนเดิม อากาศร้อนๆ ดูกับเจ้า L5018 รถแรงบ่าวโรจน์ตัวเดิม เอา ยังบ่ได้ถามเพิ่นว่าหน้างานฮัจบาทนี่ บ่ได้ถามเพิ่นเลยเดี๋ยว รับจบ ลาวรับจบแล้ว เคยจะไถนอกไถนาก็ติดต่อลาวได้เด้อ เอาพี่น้อง ถิ่มเบอร์โทรไว้ให้ดอก โอ้ เสียงลมขออภัยเด้อเนาะ โชเฟอร์ใส่แว่นเหมือนเดิม ใส่หมวกคลุม หมวกอีโม่ เอา แรงๆ กับเจ้า L50 ครับวันนี้ ห่างหายไปนานกับคลิปรถไถ เอา ท่านไหนเข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ เอา อย่าลืมกดติดตามช่องธนาธิปฟาร์มด้วยนะครับพี่น้อง เอา เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ เป้าหมาย 1,000 ผู้ติดตามครับพี่น้อง เอา ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามเด้อพี่น้อง เอา มือใหม่หัดถ่ายครับ เอา มันเป็นงานปะลือแล้วผมก็ได้ อุ้ย เราสิไล่ดินเบิดแล้ว เบิดพี่น้องเอ้ย หน้างานเรานี่ เอา L5018 แรงๆ ครับ รถเดิมๆ โรงงาน ไม่มีแต่ง เป็นรุ่น DT ไม่ใช่ SP ครับตัวนี้ เป็นรุ่น EP SP อยู่ เอ้ย DT อยู่ครับ พูดผิด ขออภัยนะครับ อัดดินมา ทำงานนิ่มๆ ครับ เจ้า L5018 เอา พาพี่น้องมาเบิ่งรถไถอีกมื้อนี้ ซื้อคันนาก่อนเหรอ ลาวเฮ็ดเป็นเส้นเด้อพี่น้อง คันนาเส้นละ 400 เสริมคันนาเส้นละ 400 ก็สิมีกระลับเม็ดมาวัดอยู่บ่แล้วพี่น้อง เอา โอ้ แรงๆ ว่ะ แรงๆ พี่น้อง รถเรา แรงๆ ไปด้วยกันกับเจ้า L50 บ่าวโรดครับ เอา บ่าวโรดคนเดิม อัดมาเต็มกำลังครับ เอา แรงๆ งานดินทรายครับ จะดันง่ายหน่อย ดันดินทราย ไม่ใช่ขี้หิน เจอดินง่ายแล้ววันนี้ เราบอกเจอหน้างานกินหมูวันนี้ งานนี้กินหมูเช่นเคย เส้นละ 300 เฮ้ย เส้นละ 400 พี่น้องเอา พอเอ็ดจิโดนี่ พอจ้างรถน้ำมันแพงพี่น้องเอา L50 เหมือนเดิม ดินง่ายๆ เลยครับ ดิน โอ้ ดินแข็งนะเนี่ย ฝนไม่ตกเลยครับ แถวนครพนมฝนไม่ตกเลย โอ้ ฝนไปทางไหนหมดครับ แล้งจัดครับ หญ้าก็ไม่มีให้วัวกินพี่น้อง ดูเบิ่งหญ้านี่ แต่ก่อนนี่เขียวบึ้นพี่น้องเอ้ย คือมื้อนี้บ่มีพอเส้น มีอยู่ก็บ่หลายพี่น้อง งัวควายชอบ ไปเกี่ยวหญ้าเพิ่นกินดอกเพิ่นนี่ เสริมหญ้าปลูก เอา ขออภัยเสียงลมเด้อ อยู่กลางทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ ขออภัยเสียงลมครับ ท่านไหนเข้ามาก็ลืมกดไลค์เด้อพี่น้องเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ รถเดิมๆ โรงงานจากศูนย์ ไม่มีตรงไม่มีแต่ง สปริงไม่มี สปริงเดิม ท่อเดิม เดิมๆ หมด โอ้ กล้องสั่นลมพัดพี่น้อง เอา อ่ะ ลมนี่ก็ได้ โคกกระเฮีย เอาพักดินก่อนเหรอ อัดมาเต็มกำลัง แรงๆ กินนิ่มๆ โอ้ฝุ่นเยอะครับฝุ่นเยอะ โอ้ทำงานนิ่มๆกินหมูเหรอบอก <laughs> กินหมู มานาเส้นละ300 บาท 400 บาท โอ้ โอ้ลมแรงพี่น้อง ต้องสั้นเลย เอา ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้อง เอา ขอบคุณหลายๆ สำหรับการรับชมครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ เอา